ลาวไทยเป็นอย่างเป็นทางการขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านหัวหน้ากรมส่งเสริมพัฒนาสินค้าท่านพันธ์วิไลสงฆ์ท่านรองกรมนโยบายการค้าต่างประเทศท่านชัยชนะชัยกรทางผู้ประกอบการสปป.ลาวและไทยที่เคารพสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็วันนี้จริงๆก็เป็นวันดีนะคะก็คือเป็นวันที่2ของการจัดงานซึ่งในวันนี้เนี่ยในนามของสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณ Vientiane กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์แห่งราชอาณาจักรไทยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเข้าร่วมประชุมในวันนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็น ความรู้ที่เราได้มีการประชุมกันนะคะทางฝ่ายลาวอยากจะให้ทางฝั่งลาวรู้ในเรื่องของ branding ฝั่งไทยก็อยากรู้เรื่องภาษีเรื่อง กฎระเบียบในเรื่องของการนำเข้าส่งออกที่ตรงด่านศุลกากรนะคะซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางกรมภาษีกับทางด่านศุลกากรจังหวัดหนองคายอะค่ะมาให้ความรู้ในวันนี้กิจกรรมในวันนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ท่านได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันมีการ เจรจาสินค้าเจรจาซื้อขายสินค้าร่วมกันนะคะเพื่อขยายธุรกิจนะคะร่วมกันจริงๆแล้วเป้าหมายที่เราได้มีการประชุมคุยกันในนโยบายของรัฐบาลนะคะใน3ปีต่อไปในภาคหน้าเนี่ยเราจะต้องเพิ่มมูลค่าการค้าเมื่อกี้ท่านพันธ์พูดไปแล้วว่าณวันนี้ 2014 มูลค่าการค้าอยู่ที่ 5,443 ล้านเหรียญนะคะก็คือ 5,000 ตื้อ ตรงนี้ที่ท่านพูดนะคะแล้วก็ได้มีการประชุมระหว่างรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่ะก็คือเราจะขยายการค้าร่วมกันระหว่างสปป.ลาวและไทยนะคะให้เพิ่มเป็น 8,000 ล้านเหรียญภายใน 3 ปีนะคะก็เพิ่ม 10% 15% ตามที่ท่านว่าตรงนี้นะคะแต่ถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ยก็คือเมื่อคืนนี้ท่านรองอธิบดีได้พูดแล้วว่าในส่วนของการขยายตัวเนี่ยก็คือขยายตัวทั้งคู่ลาวส่งไปไทยก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นไทยส่งมาลาวก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเราได้มีความสัมพันธ์ในทางด้านการค้ากันค่อนข้างใกล้ชิดแล้วนะคะจากตัวเลขที่เราเก็บรวบรวมนะคะในประเด็นที่2วันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีทั้งสปป.ลาวและไทยนะคะจะได้สานสัมพันธ์ได้รู้จักกันอย่างน้อยยังไม่ได้ค้าขายกันก็ทำความรู้จักกันในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านในอาเซียนนะคะซึ่งเราจะเป็นประชาคมอาเซียนร่วมกันตลาดเดียวนะคะแล้วก็มีแรงงานที่จะต้องแบบ เคลื่อนย้ายซึ่งกันและกันนะคะก็สามารถที่จะร่วมมือจับมือกันเนี่ยค่ะผลิตสินค้าเพื่อไปขายในเพื่อนๆที่อยู่ในอาเซียนด้วยกันนะคะแล้วก็ประเทศอื่นๆในโลกนี้ประเทศเราอยู่ในอาเซียนเนี่ยเราเป็นแหล่งอาหารของโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้เนี่ยเรารวมกันทางท่านมีพื้นที่มีวัตถุดิบมี แรงงานทางเรามีเทคโนโลยีมีเงินทุนเราก็มารวมกันแล้วก็ สร้างสินค้าออกมาแล้วเอาไปขายสู่ชาวโลกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านเองในวันนี้นะคะ ซึ่งน้องเขาบอกไปแล้วว่ามีกิจกรรมช่วงเช้ากับช่วงบ่ายต้องขออภัยเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยน้องเขาลืมประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบบูธจะเปิด 10 โมงแต่เราสัมมนา 9 โมงท่านก็คิดว่า 10 โมงแล้วค่อยมาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่ได้พอดีต้องขออภัยวันนี้อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะคะ ถ้าท่านฟังไม่ทันยังไงยกมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว 10 โมงครึ่งจะมีไปประชุมกับท่านรองอธิบดีอะค่ะ ก็เลยต้องรีบนิดนึงขออภัยนะคะ ในส่วนของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณทางหน่วยงานกระทรวงอุตสาหกรรมการค้าโดยเฉพาะกรมส่งเสริมและพัฒนาสินค้าที่เป็นผู้ที่ประสานในรายละเอียดตรงนี้นะคะ รวมทั้งสภาการค้าอุตสาหกรรมแห่งชาติ สมาคมนักธุรกิจชาวหนุ่มนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ ซึ่งต้องขอขอบคุณโดยเฉพาะทางนักธุรกิจที่นั่งอยู่ในนี้นะคะที่ขึ้นมาสัมมนาด้วยนะคะ ก็การสัมมนาในวันนี้ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะได้อะไรไปบ้างในส่วนของการค้า หรือว่าในส่วนของความเป็นเพื่อนการสร้างสารความสัมพันธ์ในอนาคตสืบต่อไปนะคะในโอกาสนี้ดิฉันขอให้ทุกท่านรวมทั้งท่าน ประธานร่วมทั้งสองท่านนะคะ มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็สามารถที่จะเป็นทางนักธุรกิจก็สามารถที่จะเป็นหุ้นส่วนทางการค้าการลงทุน แล้วก็ประสบผลสำเร็จในการเจรจาธุรกิจในวันนี้นะคะ แล้วก็จับมือกันก้าวสู่ตลาดประชาคมอาเซียนด้วยกันนะคะวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการสัมมนานะคะลาวไทย Seminar and Business Matching 2015 ณ บัดนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณท่านพิมลพงษ์กองแก้วอัครราชทูตที่ปรึกษาด้านการพาณิชย์เป็นอย่างสูงนะครับและในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทั้งสามท่านบริเวณด้านหน้าครับเพื่อ